สวัสดีค่ะแม่เค้กค่ะ
จ้าสวัสดีจ้
ค่ะสวัสดีค่ะยายเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
า
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายเค้กหรือแม่เค้กล่ะค่ะท่านผู้ชม คุณยายเค้กเพิ่นก็หลังจากที่เพิ่นกลับมาจาก ไปเล่นนำลูกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ค่ะก็แอดเองก็เดินทางมาหาคุณแม่แต่ว่าก็บ่พ้อนะคะเนาะมื้อนี้คุณแม่เพิ่นกลับมาแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็มีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขมาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเพิ่นสิฝันจั่งใดก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ฝันว่าจั่งใดคะ
แม่กะ ฝันนอนไปกะ ฝันยังวะ ฝันเห็นในหลวงยังวะ
ฝันเห็นนายหลวง
รัชกาลที่เก้าโอที่10
ค่ะ
นอนฝันอันว่ามื้อนั้นเป็นมื้อวันพระเนาะ
ค่ะ
เป็นมื้อวันพระก็เลยเว้าว่าอันพ่อใหญ่ตีเตียพ่อใหญ่กำนันไปมีแต่ไปบอกพ่อใหญ่ตีเตียเขาว่านะพ่อใหญ่กำนันก็บ่มาบอกเลขบอกเบอร์อันน้องนุ่งเทิงนี่ได้ไปบอกแต่พ่อใหญ่ตีเตียก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ยามมื้อแลงนอนไป ก็ไปฝันเห็นอัน พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นี่ล่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เนาะ
แม่น
ค่ะ
ฝันว่านั่งจังซี่ล่ะนั่งเฮียงกันจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ที่จังมันเป็นหล่องเป็นหล่องเป็นล็อกเป็นล็อกไผล็อกมันนะ
ค่ะ
ในความฝันเนาะ
ค่ะ
นั่งพากันนั่งนมพนมมือเรียกกันหลายสายถ้ารับเสด็จเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
ในความรู้สึกของความฝันนั้น นั่งนบมือจังซี่ล่ะนั่งจังซี่ได้นั่งถ้ารับเสด็จเพิ่นนั่งจังซี่
ค่ะ นั่งกระโหมบตอบขา
นั่งจะหมอบตอกขานบมือจังซี่ล่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ เพิ่นน่ะก็เสด็จมาเป็นหมู่คณะเพิ่นคือในโทรทัศน์แล้วๆเลยได้
ค่ะ
เพิ่นใส่แต่งโตวเต็มยศชุดขาวเพิ่นน่ะนะ
ค่ะมีขบวนนำหน้า
มีขบวนนำหน้ามา
ค่ะ
4 5 6คนละมานำเพิ่น ยายก็นั่งนบมือจังซี่
ค่ะ
เพิ่นก็ออกมาทางหลัง
ค่ะ
มันก็เป็นคืออัน ปิงปองคืออีหยังนี่ล่ะเพิ่นเอามาเคาะหัวสามเทื่อนะ
ค่ะ
เพิ่นมาเคาะหัวทางหลัง
เป็นกลม
เป็นลูกคล้ายๆความรู้สึกว่ามันเป็นลูกกลมๆ
ๆค่ะ
คือลูกปิงปอง
ค่ะ
ก็มาเคาะหัวปุ้งปุ้งสามเทื่อ
ค่ะ
บ้านนี้เฮาก็ว่าเพคะเอาว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ในความฝันนั่น
ค่ะ
เพิ่นก็ย่างมายืนทางข้างจังซี่
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เว้าหยังดอก แต่ในความรู้สึกฮู้แต่ว่าเพิ่นเอาลูกปิงปองกลมๆมาเคาะหัวเท่านั้น สามเทื่อ
ค่ะ
บาดนี้ แล้วซ้ำนั่นล่ะก็ฮู้เมื่อบ่ได้ฝันยาวเด้ฝันสั้นๆ
ฝันซ้ำนี่กับหูเมือเนาะ
แม่นก็ฮู้เมื่อบัดนี้ ฮู้เมื่อขึ้นบัดเป็นภาพติดตาอยู่เลยได้อันภาพอัน พระเจ้าอยู่หัวน่ะ
ค่ะ
ว่าอู้กูฝันดีอยู่ก็คือว่าในใจเจ้าของเนาะฝันเห็น
ค่ะก็ฝันดีเนาะที่ได้
ในหลวงเนาะ
นบได้ไหว้เพิ่นเนาะ
แม่นได้นบได้ไหว้เพิ่นนั่งว่า
ที่ได้กราบได้ไหว้ค่ะ
นั่งเฮียกันละสาอยู่ถารับเสด็จเพิ่น
ค่ะ
ก็ฝันซ้ำนี่ล่ะความฝันบ่ยาวดอกความฝันใหญ่
ค่ะ
ค่ะวันนี้
บ่ยาว
ถ้าให้คุณยายตีตัวเลขจากความฝันนี่คุณยายสิตีตัวใด
ก็คุณยายตีคุณยายก็เพิ่นอยู่สูงเนาะเพิ่นก็เป็นเก้า
ค่ะ
ค่ะ
หัวนี่ก็เป็นหาก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้
ค่ะ
หัว สิตีสามเทื่อก็สิ แต่ว่าก็สิซื้อสามโตวก็953 950ก็เป็นได้
ค่ะ953 950
แม่น
ค่ะ
เพราะว่ามือเฮานกอะหัวก็หามือเฮาก็นก ก็หาอยู่แล้วนะ
ค่ะ
คิดว่า
หรือว่าสิตีเอาเลขเพิ่นเขานั่นก็105จังซี่เนาะ
แม่นถ้าสิตีว่าเพิ่นราชการสิคิดเนาะ
105 ก็ได้ค่ะ ค่ะ
ก็901จังซี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มันสิเป็น0110ตัดเล่น ไปนะ
ค่ะ แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าคุณยายนั่นฝันโตวิกเนาะก็บ่ได้มาเอา คุณยายฝันยังไง
โอ้ย ต้นมันเป็นความฝันของคุณยายมันเป็นของลูกสาว
ลูกสาวเว้าสู่ฟัง
แม่น
ค่ะ
ลูกสาวเว้าสู่ฟัง
ค่ะเพิ่นว่าจังไดก็ฟังเพิ่น
เป็นความฝันเพิ่นเห็นงูใหญ่
เป็นงูใหญ่
ลูกสาวน่ะเพิ่นเห็นงูใหญ่ เพิ่นว่าเพิ่นนอนไปแล้วเพิ่นเห็นงูใหญ่งู
แบบตัวบักใหญ่
ใหญ่แห้ง มานี่มันเลื่อยมาเลื่อยมา เลื่อยมามันก็มาขึ้นเป็นลำขึ้นเทียมมา มันมาขาบแขนเพิ่น
ขาบแขน
แม่นงูตัวนั้น
แบบว่าบ่กัดขาบได้ซื่อๆ
บ่กัดขาบพี่ขาบเขา ขาบจวดเพิ่น
ขาบมือเขาหานิ้วเขาไปเลย
ขาบแมนแมนขาบมือหานิ้ว
ห อดศอกบ่เพิ่นว่า
แมนฮอดพี่
หอดศอกเนาะ
เพิ่นว่า
ค่ะ
ป่านนี้พวกรู้สึกเพิ่นน่ะเพิ่นย้าน
ค่ะ
เพิ่นย้านเพิ่นก็ไห้ ลูกสาวนั่นเล่าให้ฟังว่า เพิ่นว่าเพิ่นไห้เพิ่นย้าน
แต่ว่ากับเพิ่นก็บ่ได้กัดบ่ได้เก็บบ่ได้ขวดหยัง
บ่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 เพิ่นว่า
ค่ะ
หักย้านเพิ่นว่าโอ้ยย้านจนไห้เลย
บ้านนี้เพิ่นตีเป็นตัวเลขเพิ่นตีเป็นตัวใด
เพิ่นตีเป็นตัวเลขบ่เพิ่นซื้อไว้นะ
ค่ะ
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้996 69
9669
95 59
9559ค่ะ
เพิ่นซื้อไว้ เพิ่น
บ้านนี้อายุของเพิ่น
สี่ก็อยู่คนเป็น34 30 34 37ว่ะ เกิดพ.ศ. 30นะ
พ.ศ. 30บ่ค่ะ
แม่น30มันเป็น37แล้วบ่
37 3
37 ปี
37 พ.ศ. 30โอ้พ.ศ. เป็น3 3 2 37
30
37 ปี
ค่ะ37 ปีเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของ คุณยายเกด มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ บ่มี
ค่ะก็
ยายบ่ได้ฝันยาว
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ เราเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะเนาะฝันเห็นล้อ10ค่ะท่านผู้ชม ตีเป็นตัวเลข953 950แล้วก็901เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เลขความฝันของลูกสาวเพิ่นค่ะท่านผู้ชม9669ค่ะท่านผู้ชม9559เนาะค่ะเนาะอายุลูกสาวนี่37ปีค่ะประจำงวดวันที่16มีนาคมค่ะ2567ค่ะ ลูกสาวคุณยายนี่ฝันเห็นงูใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ก็เลยตีเป็นตัวเลข9669 9559เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อกะขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะกะให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะเนาะฝันว่าได้ไปรับเสด็จ ร10ค่ะท่านผู้ชมตีเป็นตัวเลข953 950แล้วก็901เนาะค่ะเนาะแล้วก็เลขความฝันของลูกสาวคุณยาย 9669 9559อายุของลูกสาว37ปีค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะศิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ